นะ ปาดซ้อนแหมคือใหญ่แท้ แซ่บบ่ ซ้อนคือใหญ่แท้ซ้อนอิหยังน่ะ
ด้านตักน้ำแดงน้ำแดง
แม่นบ่ จะไปไหน
ไปพูด
ไปพูนไปไหนไปพูน <laughs> จริงใจครับผมหวานเจี๊ยบ จะไปไหน เอาด็อกกี้ด็อกกี้ สิไปใดคือมีกระเป๋าพร้อม
ไปพูด
ปาด ใส่หัวกระเป๋า <laughs>
เรื่องเห็นแต่นั้น
มันบ่กัดดอก
แต่ไงแต่นั้น
มันบ่กัด
แต่นี่
บ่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 ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดมันบ่กัดดอก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันบ่กัด
หือสวัสดี
มันบ่กัดดอกบ่ต้องไล่มันดอก
เห็นเลยเกี่ยวออกมา
มันขนมบ่
เกี่ยวออกมาแม่เนี่ย
อายุไหน